สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำ quest กันมันมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นกิจกรรม Lucky Egg นะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยละกันนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปเหมือนกันนี้ผ่าน playlist Ragnarok M ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผม โอเค ก็หลังจากที่ อาร์ โอ ออกมานะครับ ก็ผมก็ยังไม่ลืม ROM นะโอเค ไปที่ Lucky Egg ครับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรม Lucky Egg เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ทำใน map คอมมานโดนะครับ ทำอยู่ด้วยกันสามวันนะแจกตั๋วกาชาทุกวันนะครับผมอ่ากิจกรรมนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในกิจวันแรกก่อนนะครับว่าทำแล้วมันได้ใบกาชาอะไรนะครับผม ผมบอกกันเลยนะ กิจกรรมตั้งแต่เดือนที่แล้วถึงเดือนเนี้ย แจกตั๋วกาชาเยอะมากนะครับนี่ครับคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ Lucky Egg เขาก็จะให้เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไปหา ไข่ปริศนานะครับเขาเรียกว่าไข่โชคดีแล้วกันนะ มันจะอยู่ทางด้านนะครับซ้ายมือนะครับ ของคอมมานโดนะ แบบคอมมานโดนี่ไม่ได้มานานแล้วนะแต่ก่อนมี quest ทำทุกวันเลยนะฮะ แล้วก็มาตี monster บ่อยมากตอนนั้นที่ผมเล่นเป็นนายพ่นไฟนะ โอเคนะครับ อ่าตรงจุดนี้นะครับเขาจะให้เรานะทำการอ่าหาค้นหาไข่นะครับเห็นใน map แผนที่ไหมครับมันจะมีวงกลมๆเนาะก็ให้เราเดินหาแล้วมันจะเป็นไข่ ไข่ใบหนึ่งอ่ะมันจะอยู่บนชายหาดนี่แหละนะครับ ให้เรานะครับทำการ ค้นหามันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเดินหาก่อนนะครับผม มันอยู่แถวๆนี้นี่แหละนะครับบางทีมันอาจจะโดนคลื่นนะครับซัดนะครับทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ ผมพาไปดูไอ้นี่อะไรวะเนี่ย นี่คู่มืออะไรไม่รู้ครับเอาเก็บไปก่อนแล้วกันเป็นของในแมปนะฮะ ไอผมเดินหาต่อนะครับ มันอยู่แถวๆนี้เลยนะฮะ ว่าต้องเดินลงดูตรงชายหาดนี่ไงเจอแล้วนะครับตรงนี้ครับ Lucky Egg เห็นไหมฮะเป็นไข่ เมื่อกี้ที่ผมมองไม่เห็นเพราะว่ามันโดนโดนคลื่นซัดนี่ครับเขาจะแจกตั๋วกาชานะครับวันแรกเนี่ยจะได้กาชาสีแดงนะครับสามสิบใบเลยนะแล้วก็ได้อ่า ไอตรง item ไว้แลกของครับ Lucky Drop อีกสองชิ้นนะครับผมเนี่ยก็มานั่งทำนะครับเพราะว่ามันจะทำสามวันติดต่อกันวันถัดไปเนี่ยมันจะแจกกาชาสีฟ้านะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยมันจะแจกกาชาสีส้มตู้กาลเวลานะครับผมถือว่าดีมากๆเลยสำหรับใครยังไม่มีกาชาตั๋วกาชานะครับผม แล้วก็กิจกรรมนะครับ Spring Celebration ยังมีอยู่นะที่เป็นล็อกอีเวนต์ล็อกนะครับตรงนี้นะครับมารับของได้ด้วยนะหลังจากที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะครับผม อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวผมไปทำ กิจกรรมต่อนะครับมันเป็น quest ต่อเนื่องนะครับ เป็นกิจกรรมตีผีนะครับผม ตีผีตีผีนะฮะไป อย่าลืมครับมาทำกันนะ แล้วก็กิจที่ได้รูนดาวกับแอนทุกวันก็มาทำด้วยนะ โอเคผมไปตีผีก่อนนะครับ อย่างกิจเมื่อกี้ อ่า เจ็ดแปดเก้านะ สามวันสามกาชาเลยนะ ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ กิจกรรมเดือนที่แล้วเดือนนี้นี่คือแจกตั๋วกาชาเยอะมากนะครับผมอ่ะ เราก็ยังไม่ลืม ROM ที่เราเล่นกันอยู่นะครับ มา นี่ครับไป โอ้โหเมื่อกี้ตีหลักล้านเลย โอเค drop ครบยังเดี๋ยวดูก่อน ขาด moon อย่างเดียวนะ อ่ะโอเคได้นูน New Moon Fragment เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็จบแล้วสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผม อ่าก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้กิจกรรมก็จะเยอะหน่อยนะครับหลากหลายเกมหลายช่องนะครับเยอะมากนะฮะ โอเคนะครับก็ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงรับฟรีนะครับผมล็อกอินวันที่สี่นะครับ ก็รับถ้าเกิดว่าใครเติมเงินเนี่ยจะได้เป็นเหรียญแมวนะแต่ถ้าใครไม่เติมก็ได้เป็นอ่าโมลาโกคอยแทนนะครับผม ก็เข้ามาตรงนี้ก่อนนะฮะ มันจะมี อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในวันนี้นะกิจกรรมเดียวกันนะครับ มันจะเป็นอ่าในส่วนของกล่องนะครับเป็นกล่องพิเศษนะครับก็ใช้เหรียญแมวซื้อเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ากล่องเนี่ยมันจะอยู่ตรง อ่ากิจกรรมที่เป็นเติมเงินนะครับ คือไม่ไม่ได้รีวิวในส่วนของกล่องนี้นานมากแล้วแต่ว่า กล่องตัวนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่อ่าตรง hotspot ได้นะครับตรงตรงข้างบนนะครับ ตรง hotspot เนี่ยนะครับมันจะมี อ่าในส่วนของไอไอคอนที่เป็นเติมเงินอยู่นะครับให้เรากดเข้ามานะฮะ พอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นแพ็กสุดคุ้มนะครับ เนี่ยไอสิบแปดเหรียญแมวเนี่ยนะฮะ ให้เรากดเข้าไปนะฮะ ในสิบแปดเหรียญแมวเนี่ยมันจะมีไอเทมอะไรบ้างล่ะนะครับที่น่าสนใจก็จะมีลูกแก้วสีสีม่วงๆเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมี อ่าการ์ดด้วยนะผมเห็นการ์ดอยู่ใบหนึ่งนะครับ การ์ดใบนี้นะฮะ นี่ครับโอ้โหเป็นการ์ดชุดเกราะนะ อ๋อ skill Angelic Blessing Level ห้าเรียนรู้ Increase Agility โอ้ราคา สองร้อย เอ็ม เลยนะเป็นพีทนะครับผม มาการเรต้าการ์ดนะครับผมผมไม่เคยเห็นการ์ดนี้นะ เออ แล้วก็มีตั๋วพรีเมียมนะครับเดือนเมษายนนะฮะ แล้วก็มีพวกผงนะครับ ผง อ๋อแล้วก็มีพวกโมล่าโกคอยนะครับมีบัตรปลดการ์ด เอ็ม วี พี freyr Coin ไว้ทำออฟแมวแถวสี่โนเลนการ์ด อวยพรกิวแบบใหม่นะครับก็มาลองทำกันดูได้นะสิบแปดเหรียญแมวเองนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปแนวนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็นี่คือเจ้าเตือนคลิปใหม่ใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ